It's more fun.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากล พบกันเช่นเคยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับผมองค์อาจธรรมนิธานะครับ และตอนนี้ผมก็มีเพื่อนร่วมเดินทาง เป็นพิธีกรรับเชิญพิเศษน้องเอมี่สุทธิกุลกิติอุดม ที่มาร่วมเก็บเกี่ยวเรื่องราวประทับใจที่สาธารณรัฐฟิลิปปินส์แห่งนี้ครับ สวัสดีครับน้องเอมี่ครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to the show Universal Goodness here on DMC. And we are here in the Philippines to tell viewers of DMC all around the world some interesting stories about what took place last year here in Iloilo City, Philippines, and also the upcoming event that would also take place in Iloilo.
ครับคุณผู้ชมครับในครั้งที่ผ่านมาผมและน้องเอมี่ก็พาคุณผู้ชมนะครับกลับไปทบทวนเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นณเมืองอิโลอิโลแห่งนี้ นั่นคือพิธีจุดประทีปสันติภาพครั้งแรกของฟิลิปปินส์แต่เป็นครั้งสำคัญของโลกไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมานะครับครั้งแรกของฟิลิปปินส์ที่มีการรวมผู้รักสันติภาพนับหมื่นชีวิต มาสร้าง Inner Peace ภายในด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งถือว่าเป็นหลักความดีสากลที่ทุกคนทำได้ และเมื่อจิตใจพบกับสันติสุขภายในในค่ำคืนวันนั้น ก็จุดประทีปสันติภาพภายนอก ด้วยโคมลานจำนวน 10,000 ดวงนะครับ และมีการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจำนวนถึง 15,000 กว่าดวง โดย Guinness World Record ได้บันทึกสถิติเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เป็นการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ามากที่สุดในโลกครับ
And last time we were able to reminisce on the event that took place here in Iloilo, which was the first Light of Peace event at the University of Philippines Visayas, where many people were able to come from all over the Philippines to be a part of this event. They were able to come and meditate in order to attain inner peace, to light 10,000 ground lanterns, and also got the title from the Guinness World Record for the most sky lanterns flown simultaneously with a total amount of 15,185 sky lanterns.
ครับน้องเอมี่ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าปีนี้สิ่งที่เรากำลังจะตื่นเต้นกันอีกครั้ง 2557 นั่นก็คือการจัดพิธีจุดประทีปสันติภาพครั้งที่
ค่ะ
2 นะครับ ครั้งแรก 10,000 ดวง ครั้งนี้ 100,000 ดวง คาดการณ์ว่าจะมีผู้รักสันติภาพที่เมืองอิโลอิโลแห่งนี้เข้าร่วมกิจกรรมนับแสนคนด้วยกันครับ
And this year, for the year 2014, we will be organizing the second Light of Peace event.
It will be bigger than last year with a total ground lanterns 10 times more, with a total of 100,000 ground lanterns in hopes that many people from all over Iloilo and also the Philippines will come together to meditate, then light these 10,000 ground lanterns.
ซึ่งกิจกรรมในการจุดประทีปสันติภาพครั้งที่ 2 ที่ประเทศฟิลิปปินส์แห่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2557 โดยมีการจัดงานที่เมืองสวาน่านะครับ เมืองสำคัญอีกเมืองหนึ่งที่อิโลอิโลแห่งนี้ดังนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเอมี่กับผมนะครับและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเยือนสวาน่าเมืองที่ประทีปสันติภาพนับแสนดวงกำลังจะถูกจุดประกายให้สว่างไสวขึ้นบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดินทางมาพร้อมกันเลยครับ
You're looking for something you can't find. If you give it up, you'll lose your mind. There's always something in your way. But what can you say? You're gonna have a good day.
ครับคุณผู้ชมครับจากตัวเมืองอิโลอิโลนะครับเราเดินทางมาไม่นานนักก็มาถึงสวรรค์หน้าพื้นที่จัดงานจุดประทีปสันติภาพแล้วนะครับมาถึงแล้วนี่ต้องบอกว่าจุดเด่นก็คือป้ายอันนี้เองนะครับผมมาแล้วยังตื่นเต้นไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าจะเห็นว่านี่ครับแสงประทีปสันติภาพนับแสนแสนดวงมากกว่านี้หลายเท่านักกำลังจะเกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือความตั้งใจของคุณแมนนี่นะคะ ผู้สนับสนุนพื้นที่ในการจัดงานปีนี้ค่ะ เพื่อที่จะรักษาบรรยากาศในการ countdown หรือนับถอยหลังจนถึงวันงานค่ะ
ครับ
เลยข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า 27 days to go ก็หมายความว่าอีก 27 วันจะถึงวันงานแล้วค่ะ
วันนี้ก็คือวันที่
18 ค่ะ
18 มีนาคมนะครับก็นับเนื่องไปก็อีก
มีนาคมค่ะ
27 วันเท่านั้นก็จะถึงวันจัดงานแล้วนั่นคือวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2557 หรือว่าปีคศคือ 2014 นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่านี่คือความร่วมมือกันครับที่บริเวณป้ายด้านล่างในทุกป้ายประชาสัมพันธ์ที่ปรากฏอยู่ทั่วทั้งเมืองอิโลอิโลก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ของ 7 องค์กรหลักนะครับที่เป็นองค์กร ในการร่วมขับเคลื่อนแล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่พื้นที่
ค่ะ
นะครับที่มีการ ตอนนี้เริ่มปักโคมแล้วแล้วเดี๋ยวเอมี่จะได้พาทุกท่านไปที่ด้านหลังของหมู่บ้านด้วยมีโกดังใหญ่เห็นว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เก็บประทีปตอนนี้เพื่อจะเป็น ส่วนการสต็อกก่อนแล้วก็ลำเลียงมาปักในพื้นที่จริงเดินทางพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
Hey, hey, hey.
ตอนนี้นะคะเอมี่ก็อยู่กับทีมงานฟิลิปปินส์ค่ะ ที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับโคมประทีปที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้า warehouse ค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากสถานที่จัดงาน warehouse นี้นะคะ ก็จะเก็บโคมประทีปไม้ไผ่ทุกอันเลยค่ะ Hello.
I'm Famor.
I'm Dine.
I'm Art.
Art? Okay, so let's go inside and have a look at this warehouse. Can you tell me a little bit about this warehouse and how many Bamboo torches can fit in here?
This warehouse was built temporarily to house the bamboo torch, and approximately this would house 60,000
60,000.
bamboo torch for the event. And the delivery is more or less 2 times a week and started early days of February.
How far did these bamboo torches travel from?
Actually, these torches come from the northern part of Iloilo.
Iloilo.
Yeah.
Wow, there's so many bamboo torches in here. It's amazing.
Yeah. Yeah.
<laughs> Can you explain?
So a lot of work.
A lot of work, right?
A lot of work.
<laughs> And last year, were you able to provide the bamboo torches?
Oh, yes, yes, yes. We also were part of the team last year's event. Very happy to be part of the event again.
And here you are again this year.
Yeah.
Yes,
<laughs> And what's the difference about last year and this year's?
very. Well, last year we were able to help also a lot of communities through the Light of Peace event. And this time around, it's a bigger help this time around because we were able to help people who really need it the most. The workers involved in the production of these bamboo lanterns are the ones hardly hit by the
Victims. Typhoon.
Typhoon Haiyan. Yeah, a local name is Yolanda,
Yolanda.
because the northern part of Iloilo province was badly hit, severely hit actually by the typhoon.
Majority of these torches came from northern part of Iloilo.
The people who have been providing these bamboos and were involved in this project were the ones who were severely devastated, whose house were all severely damaged, and some were even left already with nothing but these bamboos. That's why this is very special right now, because it also helps them. The project also
Rebuild their lives,
helps them to rebuild their life and stand again for the future. So we're very thankful for them also for being part of this project and providing this very special event.
providing this
How many people, how many municipality, how many communities are involved about?
Oh, there are actually six
6
6
municipalities.
6.
municipalities,
Yeah.
municipalities involved. Yeah.
most from the northern part of Iloilo, and these are all badly hit by the typhoon.
How do you feel and what impressed you the most about this?
We're very ecstatic about it. We're also excited because this is a once in a lifetime event that could happen in Iloilo. And we're really thankful for the Middle Way Institute for the
The opportunity of holding this.
opportunity of this event in Iloilo. That's why we're also cooperating very much to the institute and to the project so that this will be a successful one.
It feels good to help the institute, and in one way, this is just like hitting two birds with one stone. We help the people of northern Iloilo, and we help to have a successful event comes April 14.
Yes, very, very much happy to be able to be of help to those who really need it the most. Actually, we are not only promoting peace through this event, concomitantly, we are rebuilding lives. So this is really a big help to the people of Iloilo.
Okay, and then lastly, can I have you guys invite the people to come and be a part of the Light of Peace event on April 14, 2014?
Yes, we'd like to invite everyone to please come and support the Light of Peace event come April 14th. So not only this will be another historic event, another world record attempt for the Philippines. This event is transcends beyond religion. Let us all give peace a chance and let us join the event to make this a successful one. So please do come and join.
So thank you guys for your time and explaining to me about where these bamboo torches came from.
Yeah. You're welcome. Yeah.
ก็ขอบคุณทีมงานฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ที่ได้มาอธิบายเกี่ยวกับที่มาของโคมไม้ไผ่นี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่อาร์ตก็รออยู่ในสถานที่จัดงานค่ะ เดี๋ยวเราไปหาพี่อาร์ตกันเลยนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผมมาอยู่ที่ลานจัดงานนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้มีงานจุดประทีปนี่ขนาดเป็นประทีปยังเป็นแป๊กเสาประทีปนะครับ <laughs> ยังตื่นเต้นขนาดนี้แล้วก็มองไปรอบทิศโอ้โหมีแต่ประทีปรอบตัวจริงๆนี่ขนาดยังปักไม่เสร็จสิ้นนะครับดังนั้นต้องมาสนทนากันแล้วครับว่าความสำเร็จในครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นด้วยองค์กรอะไรบ้างใครได้ร่วมมือกันรวมถึงอะไรที่ถือว่าเป็นจุดเด่นและเป็นไฮไลท์ของงานครั้งนี้ครับโดยวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์บุรินทร์ทิตากุสโลนะครับซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นหัวหน้ากองปฏิบัติธรรมนานาชาติสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายและพระอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในทีมงานในหมู่คณะที่มาร่วมบุกเบิกในกิจกรรม Light of Peace ตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนกระทั่งครั้งนี้ด้วยตอนนี้พระอาจารย์ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ
อืมเจริญพร
สาธุครับพระอาจารย์น่าตื่นเต้นจังเลยนะครับ
ใช่ครับใหญ่โตมากเลย
โอ้แล้วก็ ผู้คนที่เห็นอยู่นี่คือชาวฟิลิปปินส์
ใช่ใช่เป็นชาวฟิลิปปินส์มีทั้งอาสาสมัครแล้วก็เป็นทั้ง
ที่มา ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วยเราเป็นคนของที่โครงการหมู่บ้านแห่งนี้เลย
ครับเนี่ยขนลุกนะฮะทั้งลมทั้งอากาศทั้งบรรยากาศแล้วคราวก่อนนี่ผมจำได้ว่าประมาณ 10,000 ดวง
อ่า 10,000กว่าใช่
ใช่ไหมครับ ครั้งนี้แสนกว่าพระอาจารย์
ใช่มองไปเต็มทั้งลานเลย10 เท่า
10 กว่าเท่า
10 เท่าเลย
กิจกรรมครั้งนี้พลังความร่วมมือการตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือก็จริงๆจากคราวที่แล้วนี่ที่เราจัดที่เมเกา
ครับ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็จะมีทาง ทางนายกเทศมนตรีเมืองเมียเกาแล้วก็มหาลัยที่เราไปจัดเป็นมหาลัยเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีทางสถาบันสมาธิทางสายกลางซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นประธานเนี่ย เป็นองค์กรนะที่เรา
สาธุ
เน้นเรื่องสันติภาพกลางๆโดยที่ไม่เน้นเรื่องศาสนามากนะ
ครับ ครับ
ก็ได้ร่วมมือกันเพียงแค่3องค์กรซึ่งก็เป็นหน่วยย่อยแต่คราวนี้เนี่ย
แต่ว่าครั้งที่แล้วนี่ก็ประสบความสำเร็จมากนะครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่จริงๆถือว่าทั้ง
ทั้ง ครับ
เทศบาลตรงนั้นแล้วก็กลายเป็นข่าวไปทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลก
ครับ
คือเรียกว่า อัศจรรย์เหมือนกันว่าที่หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยวันหนึ่งเราจะ change the world เนี่ยนะ ยังแต่ก่อนนึกไม่ออกเราก็จัดปฏิบัติธรรมกลุ่มนู่นกลุ่มนี้แต่ว่าพอหลวงพ่อท่านมีดำริ ให้มาจัดเนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยให้ไปลอยโคมนะลูกทำลายสถิติโลกเนี่ยเดี๋ยวกระแสสันติภาพเนี่ยจะขยายไปทั่วโลกตอนนั้นเราก็นึกไม่ออก แต่พอถึงเวลางานจริงเนี่ยไม่น่าจะจากเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในฟิลิปปินส์ที่ไม่มีใครรู้จักกลายเป็นว่ารู้จักกันไปทั่วโลกเลย
ครั้งนี้ความร่วมมือเป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ครั้งนี้ก็ ในแง่ของโคมนี่ขยายขึ้น10เท่าแต่ในแง่ขององค์กรเนี่ยตอนนี้ไป
ครับ
เรียกว่าระดับ ประเทศเลย
ครับ
เพราะก็จะมี7องค์กรหลักก็คือ1ก็คือมีสถาบันสมาธิทางสายกลางของเรา แล้ว2ก็คือมีของ Villar Foundation ซึ่งเป็นองค์กรทางด้าน การกุศลของคุณแมนนี่วิเลียที่ท่านไปเป็นร่วมเป็นประธานจุดของ
อ๋อ อ๋อที่ท่านไปงานวันมาฆบูชา
วันมาฆบูชาขออภัย
ที่จุดประทีปและท่านก็ได้กล่าวเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยมาร่วมตรงนี้ด้วย
ใช่จุดประทีป ใช่ ใช่ใช่ในงานวันมาฆบูชาวันนั้นน่ะ
อ๋อ งั้นแปลว่าผมได้ข่าวว่าตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่ท่านให้การสนับสนุนใช่ไหมครับ
นี่คือพื้นที่ ของหมู่บ้านแห่งนี้
ครับ
จริงๆที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากมีประมาณสัก 5,000 หลังคาเรือน
โอ
แล้วก็ตรงนี้จริงๆจะเป็น
้
park กลางก็คือจะทำเป็นสวนมี mall มีสระว่ายน้ำมีแต่ว่าณวันนี้ ยังไม่ได้ทำท่านก็เลยบอกให้อนุญาตให้ใช้พื้นที่ประมาณเกือบ200ไร่
ครับ โอ้โห
ในการจัดงานได้
อันนี้คือองค์กรที่2 นะครับก็คือคุณแมนนี่และครอบครัว
องค์กรที่ 2 คุณแม่นี่และครอบครัวเป็นองค์กรท่าน
ครับผม ครับ
ส่วนองค์กรที่3ก็คือArchdiocese of Jaro ก็คือโบสถ์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ท่าน Archbishop ซึ่งท่าน Archbishop เนี่ยดูแลชาวแคทอลิกประมาณ2ล้านคน
ครับ
ที่เนี่ยก็คือโบสถ์ทุกโบสถ์ได้เข้ามามีส่วนร่วมทั้งบาทหลวงทั้ง ชาวคริสต์ที่มาที่โบสถ์แล้วก็องค์กรที่4ก็คือ เรียกว่า CHED ก็คือ Commission of Higher Education ก็คือทบวงมหาวิทยาลัย
โอ้
ก็คือมหาวิทยาลัยตรงนี้ซึ่งนักศึกษาเป็นหมื่นๆคน แต่ละมหาลัยประมาณหมื่นเนี่ยมีเกือบ10มหาลัย
ครับ
ก็คือเรียกว่ามหาวิทยาลัยทั้งหมด นั้นเป็นองค์กรที่4องค์กรที่5ก็คือเขาเรียก DepEd คือ Department of Education มัธยมปลายลงไปจนถึงอนุบาลทั้งหมด
โอ้โหนี่ก็คือตั้งแต่ถ้าไล่ลงไปก็คืออุดมศึกษา high school ก็คือมัธยมประถมจนกระทั่งอนุบาล
ทั้งหมด ไล่ไปทั้งหมด ใช่ที่นี่เขาแบ่งเหมือนสมัยก่อนของเราก็คือมีทบวงมหาวิทยาลัยดูแลมหาลัยทั้งหมด
โอ้ ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ภายใต้ เป็น President Office อยู่กับท่านประธานาธิบดีโดยตรงแล้วก็มี
ครับ
คล้ายๆเป็นกระทรวงศึกษาของเขา ก็คือโรงเรียนทั้งหมดก็คือเรียกตั้งแต่ อุดมศึกษายันไปถึงอนุบาลเนี่ยเขาก็มาร่วมเซ็น
ครับ
MOU กับเราด้วยคืออยากมีส่วนร่วมในครั้งนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นองค์กรที่ 5 องค์กรที่ 6 ก็เป็นProvince of Iloilo คือจังหวัด เพราะเราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอิโลอิโล
เจ้าบ้านนะครับ
เจ้าบ้าน
ครับ
ก็คือผู้ราชการจังหวัดที่นี่ท่านก็ยินดีให้การสนับสนุน และสุดท้ายก็คือ Iloilo City มันจะคล้ายๆ อย่างที่อเมริกาจะมี New York State นี้ใช่ไหม แล้วในชื่อเดียวกันเนี่ยเรียกว่า New York City
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลางทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมสื่ออะไรทุกอย่างตรงนี้หมดก็มี เป็น mayor ก็เป็นท่านผู้ว่าการเมืองอิโลโลซิตี้เนี่ยท่านก็ร่วมให้การสนับสนุนด้วยใช่
พระอาจารย์ครับปีก่อนผมนึกถึง การลอยโคมขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็มี message อยู่ที่ ข้างโคมนะ
World Peace
ครับว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใช่ไหมครับ
Through Inner Peace ใช่จ้ะ เจริญพร
ในปีนี้เราจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างครับพระอาจารย์ครับ
อ๋ออันนี้ ตื่นเต้นมากเลย <laughs> จริงคราวที่แล้วก็ตื่นเต้นนั้นลุ้นกันภายใน 10 นาที
ครับ
ปล่อยกันโอ้โห
<laughs> แต่ตอนนี้ความตื่นเต้นมันกลายเป็นความปลื้มแล้วก็ประทับเข้าไปในใจแล้วนะแต่รอบนี้ก็กลับเข้ามาสู่ความตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งที่เรากำลังจะได้มีโอกาสรอบนี้มีการบันทึกสถิติโลกอีกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เป็นสถิติโลกรายการใหม่
อ๋อเหรอครับเอาไม่ใช่ปล่อยโคมนั่นเหรอครับพระอาจารย์ครับ
เพราะ คราวที่แล้วเนี่ย เรียกว่าเป็นการปล่อยโคมที่โด่งดังที่สุดตั้งแต่มีประวัติศาสตร์การปล่อยโคมมา
ครับ
ใช่ไหมเราก็ลอยที่ยี่เป็งของเราทุกปีใช่ไหมแต่มันไม่ได้เป็นข่าวไปทั่วโลก
ครับ
แต่คราวที่แล้วลอยที่ฟิลิปปินส์เนี่ย CNN BBC ทุกสำนักข่าวรอยเตอร์ AP ลงหมดเลยปรากฏว่าดังมากแล้วมีหลายสิบประเทศที่เขาลอยประจำอยู่ทุกปีเขาบอกอุ้ยฟิลิปปินส์คว้าแชมป์ไม่ได้ยังไง ก็เลยบอกกินเนสแบบจะขอทำลายสถิติตัวนี้ จนกินเนสบอกว่าโอ้สงสัยเดี๋ยวคุมสถานการณ์ไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> กลัวว่าโอ้โหจะมีการลอยกันเยอะมากก็เป็นห่วงกินเนสก็เลยบอกว่าสถิติตัวนั้นเนี่ยเขาขอหยุดไว้ที่ประเทศฟิลิปปินส์
<laughs> ครับ
ก็คือที่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของสถิติไปตลอดกาล
ครับ
อันเขาก็บอกว่าจะไม่มีการทำลายเรื่องของโคมลอยอีก
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีเพื่อให้คนที่มาเนี่ยรู้สึกปลื้มก็ต้องมีอะไรท้าทายนิดหน่อยก็เลยจะมีการทำลายสถิติตัวใหม่ ที่ไม่ใช่การลอยโคมแล้วเพราะว่าลอยโคมนี่เขาปิดแล้วจบไปแล้วนะ ก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the world largest flaming
อ๋อ
image with candle
ก็คือ
ก็คือการใช้ เทียนน้อยๆเนี่ย
โคม ครับ
แปลอักษรกลายเป็นภาพ
อ๋อผมนึกถึงแปลอักษรนี่นึกถึงสมัยเหมือนเราเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นนักศึกษานะครับที่จะขึ้นอัฒจันทร์แล้วก็จะแปลที่อัฒจันทร์หรือบางทีก็แปลในลักษณะวงโยธวาทิต
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็คือใช้ประทีป
เทียนเนี่ย ใช้ประทีปเนี่ยแปลอักษร
โอ้
ซึ่งตรงนี้เราจะ เห็นมันอย่างเราจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะ
ครับ
เทียนมันห่างๆอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นภาพเป็นอักษรได้อย่างไร
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิด ได้ขึ้นไปเนี่ยเราได้ลอง test ที่วัดนะเนาะ
ครับ
ขึ้นเนี่ยไปสูงประมาณสัก300เมตรเนี่ยเทียนที่เล็กๆๆๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนพิกเซล บนจอภาพอะจ๊ะ
ถ้านึกภาพเหมือน เวลาเรา inkjet
ใช่
ก็จะมี dot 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 เต็มไปหมดเลย
dot dot
แล้วประกอบขึ้นมาเป็นภาพเพราะภาพก็เกิดขึ้นจากจุด
dot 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 ใช่ จากจุดใช่
อันนี้ก็คือจุดก็คือพิกเซล
นี่ก็คือจะเป็นจุดจุดหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อวันนั้นเนี่ยเราก็จะนั่งสมาธิกัน
ครับ
พอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บ เราก็จะมี โคมเนี่ยที่เรา mark จุดไว้ว่าจะจุดตรงนี้ก่อนขึ้นมาเป็นภาพโดยจะเป็นคาบคำว่าเป็นสัญลักษณ์ว่า World Peace True Inner Peace
โอ
คือตอน้นั้นเนี่ยอยู่บนโคมลอยขึ้นมาบนฟ้าตอนนี้เอากล้องขึ้นไปบนฟ้าถ่ายลงมาบนดิน
ครับ แล้วก็เป็นลายมือมงคลด้วยนะครับ
เป็นลายมือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็คือมีโลโก้ เรื่องของ Peace ใช่ไหมยะสมาธิเป็นจุดใช่ไหมแล้วก็มีวง
ครับ
Inner Peace ขยายออกมาแล้วก็มีลายเซ็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า World Peace True Inner Peace เนี่ยซึ่งอันนี้จะมีกล้องถ่ายอยู่บนฟ้า
โอ
แล้วก็มีภาพของ
้
ประเทศฟิลิปปินส์เป็นเกาะนับ 7,000 เกาะเนี่ยเล็กๆๆๆแล้วก็ The Philippines 2014 เพื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ในปี 2014 ซึ่ง้ภาพนี้เนี่ย
โอ
คือตั้งแต่มีประวัติศาสตร์โลกมายังไม่เคยมีการใช้เทียนแปลอักษรที่ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
พื้นที่เราลองนึกถึงก็คือตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดประมาณ6สนามฟุตบอล
ครับ
ในส่วนพื้นที่ที่แปลอักษรเนี่ย โดยคำนวณเนี่ยน่าจะประมาณสัก 3-4 สนามฟุตบอล
ครับ
คือใหญ่กว่าโอลิมปิกใหญ่กว่าอะไรที่เราเคยเห็นกล้องก็จะถ่ายลงมาบนท้องฟ้า
แล้วผมว่าความหมายดีนะครับว่าทุกคนเนี่ย
ใช่
ได้เหมือนเวลาเราต่อจิ๊กซอว์คล้ายๆอย่างนั้นคือ
ใช่ใช่ใช่
ขาดเราไปชิ้นหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่
ความสมบูรณ์ก็ไม่เกิดเช่นเดียวกันสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากพวกเราทุกคนแล้วก็
ใช่ ใช่ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่า
ครับ
หลวงพ่อท่านจะพูดเสมอว่า สิ่งที่ยากต้องแก้ไขด้วยสิ่งที่ง่าย ซึ่งฟังดูแล้วโอ้โหทำภาพใหญ่ที่สุดในโลกถ่ายลงคือมันดูเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากแต่สุดท้ายจริงๆแล้วก็เกิดจากมือน้อยๆคือแต่ละคนมี inner peace เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดกระแสของ world peace ได้
แล้วผมได้
ซึ่งนี่เป็นสัญลักษณ์เลย
เห็นได้อยู่ในบรรยากาศปีก่อนด้วยนะครับก่อนจะจุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่อยู่ดีก็จุดกันแบบโอ้แล้วก็ยิ้มถ่ายรูปไม่ใช่นะฮะ
ใช่
เกิดจากสมาธิก็คือมีการ
ใช่
inner peace ภายในก่อนแล้วก็ถึงจะมาเป็นการจุดประทีปแบบเห็นความสำคัญว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งและเริ่มที่ตัวเราในการจุดแสงสว่างให้เกิดขึ้นนะครับ
เจริญพร ใช่แล้ว
พระอาจารย์ครับท้ายที่สุดนี้กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เชิญชวนผู้ชม DMC ครับได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมสำคัญหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นสปอนเซอร์ร่วมสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ครับ
เจริญพร ก็ถึงท่านผู้มีบุญเนาะที่อยู่ทาง DMC ทุกท่านเลยว่า เหตุการณ์ครั้งเนี้ย ครั้งที่แล้วเนี่ยก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ไปแล้วแต่ครั้งนี้คือ 100,000 โคมเนี่ยสถิติใหม่แล้วก็จะเป็นกระแส Inner Peace ที่หลวงพ่อท่านอยากเห็นเนี่ยขยายไปทั่วโลกอันก็อยากเชิญท่านใดที่สะดวก สามารถมาร่วมครั้งนี้ได้เนี่ย บินมาจะร่วมงานก็ตามหรือว่าเป็นอาสาสมัครช่วยงานเป็น Inner Peace Volunteer เนี่ยก็สามารถติดต่อมาเนี่ยตามที่อยู่ตาม contact ได้เลย แต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกในเรื่องของเวลาหรือการเดินทางก็เป็นเจ้าภาพสนับสนุนได้เพราะครั้งนี้ เนี่ยโคมน้อยๆเนี่ยจะเป็นกระแส ไปทั่วโลกเลยนั้นอยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ด้วยจะ1โคม2โคมเท่าไหร่ก็ตามแต่ที่ท่าน ทั้งหลายสะดวกนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้าเลยที่จะได้มีโอกาส มีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายในณประเทศฟิลิปปินส์นี้ไปด้วยกันเจริญพร
ตอนนี้ผมก็อยู่กับอีกท่านหนึ่งที่เป็นอาสาสมัครจากประเทศไทยมาร่วมกันสร้างความสว่างไสวด้วย Inner Peace ภายในที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมพิชัยตันประภาพรนะครับก็มาช่วยเป็นอาสาสมัครสันติภาพครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นี้ครับ
มากี่วันแล้วครับ
มาตั้งแต่หลังงานมาฆบูชาคือวันที่15ครับ
โอ้
15 กุมภาพันธ์
มาปักหลักกันที่นี่เลย
ใช่ครับ
ความตั้งใจของขออนุญาตเรียกว่าพี่หมอเด่นนะครับ
ครับ
ความตั้งใจของพี่หมอเด่นกับกิจกรรมหรืองานครั้งนี้คืออะไรครับ
ก็คือตั้งใจว่าจะมา ตั้งใจเตรียมงานจุดประทีปแสนดวงนะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับเพื่อรวมสันติภาพให้เกิดขึ้นณที่จุดนี้นะครับ
ครับผมนี่ครับเนี่ยอยู่ในมือของพี่เด่นจริงๆนะสันติภาพก็คือโคมสันติภาพ
ครับ ครับ
นะฮะนี่ก็คือเป็นลักษณะโคมไม้ไผ่
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับพี่เด่นครับ
1 เมตร 50 เซนครับ
1 เมตร 50 เซนเราลึกลงไปที่พื้น
ซึ่งจะปักไปในดิน30 เซนนะครับแล้วจะโผล่ขึ้นพื้นมาอีกเมตร
30 เซน
20
เอมี่มานี่แล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอเด่น
สวัสดีครับ
เห็นเอมี่พาไปที่โกดังเก็บโคมมาเป็นไงน่าตื่นเต้นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะเก็บได้เยอะมากเลยประมาณ60,000กว่าอันนะคะ
60,000แต่ยังไม่เห็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ยังไม่เห็นอันนี้เพิ่งเดินมาเห็นนะคะ
<laughs> นี่ผมเริ่ม สงสัยเหมือนกันพี่เด่นครับอันนี้1 ดวง
ครับ หนึ่งดวงอัน
ค่ะ
แล้วอันนี้ทำไมดวงใหญ่หรือยังไงครับเนี่ยื
นี้ค อโคมที่ใส่โคมที่ถึง5ดวงครับในโคมเดียวกันนะครับ
5 ดวงเลยฮะแล้วการปักจัดสรรยังไงครับระหว่าง2ประเภทนี้
ครับ ครับ โคมใหญ่นี่นะครับจะเป็นส่วนแปรอักษรที่อยู่ในกรอบแปรอักษรด้านในนะครับซึ่งจะแปลจะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์แล้วก็ตัวอักษรนะครับแล้วก็แผนที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ครับ โอ้
ส่วนด้านนอกก็จะเป็นโคมประเทศที่ใส่ดวงเดียวนะครับ
อืม
อ๋อโหนี่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากดังนั้นขออนุญาตมีส่วนร่วมได้ไหมครับ
ครับได้เลยครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันครับสร้างสันติภาพด้วยมือเราครับ
อ๋อครับผมเอาเลยนะฮะจุดตรงไหนดีครับพี่หมอเด่นครับ
ตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวจุดนี้นะครับก่อนที่เราจะปักเนี่ยความจริงก็ได้มีทีมงานเนี่ยได้ปักอันนี้เขาเรียกว่า barbecue stick นะครับซึ่งจะปักไปทั่ว
อ๋อ
100,000 จุดทั่วพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็จะใช้เครื่องขุดนะครับเป็นหลุมลงไปครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับน้องเอนะฮะโอ้นี่วิศวะจากศิลปากรเลย
ะ
ศิลปากรนะครับโอเค
นะเนี่ย <laughs> เอาละครับเดี๋ยวลองสาธิตเลยครับว่าเราต้องเอา
ครับเราก็จะ
อันนี้คือพอ mark จุดเสร็จก็คือ
ครับเราก็
ทำเป็นหลุมลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราใช้เครื่องขุดนี้ครับเพื่อจะขุดหลุมลงไปนะครับ
สาธิตได้เลยครับ
นะครับเราก็จะเริ่มครับเริ่มขุดลงไปนะครับลึก30 เซนครับนี่ครับ
โอ
ครับนี่ก็ได้หลุมนะครับ
้ สุดยอดนี่แต่ละหลุมต้องทำขั้นตอนอย่างนี้
ครับ ครับ ครับอย่างนี้ครับ
แสนแสนหลุม
ความจริงตอนแรกจะไม่ใช่จะถึงแสนหลุมเพราะว่าตอนนี้จะมีอีก การปักเขาอีกประเภทหนึ่งนะครับอันจะขุดนี่ประมาณ500,000 50,000 50,000นะครับ
50,000 อ๋อนะฮะแต่หมายถึงว่าโคมนี่คือมีแสนดวง
ครับแสนดวงครับใช่
นะครับแล้วยังไงต่อครับขั้นตอนต่อไป
ครับเราก็จะเอาโคมประทีปนะครับใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปทีนี้เราจะมีการ
ครับ
mark วัดความสูงให้ได้1.20 เมตรนะครับ
อ่าฮะ
ตรงกลางหลุมเราก็จะใช้ ดันดินนี้ลงไปในหลุมนะครับ
อ๋อ
ครับหลุม ครับ เราก็กบให้แล้วก็ ปักให้แน่นนะครับตอนนี้เราจะมีการวัดระยะด้วยว่าให้ครบให้สูง1.20
ครับ
เมตรนะครับ
อ๋อต้องวัดระยะตรงนี้ด้วย
แล้วก็ เมื่อจากเขาพอกบหลุมแล้วเราก็จะกระแทกให้ดินแน่นนะครับให้แน่นแล้วเดี๋ยวเพื่อจะมีอีกทีมนึงจะมาปรับระยะในการปรับระยะให้เสาให้ตรง
ครับ อ๋อนี่รู้สึกอย่างไรกับภารกิจครั้งนี้บ้างครับพี่หมอเดงครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นและท้าทายมากครับเพราะว่าในการปักเสา100,000 ดวงนี่ก็ในพื้นที่กว้างขวางขนาดนี้ก็ ต้องใช้ทั้งกำลังคนกำลังสติปัญญาที่จะทำอะไรให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งจะมีกำหนดภายในน่าจะเตรียมงานให้เสร็จภายใน31 มีนาคมนี้นะครับ
ครับผมเพราะ
เพื่อในเวลาช่วงก่อนช่วงเมษายนนี้จะได้เตรียมงานด้านอื่นอีกหลายด้านนะครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการความดีสากลทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC นะครับเรียนเชิญครับทุกท่านครับนี่คือเวทีโอกาสที่เราจะได้ร่วมกันสร้างสันติสุขภายในให้เปล่งประกายออกมาเป็นสันติภาพภายนอกรวมถึงการจุดประทีปครั้งนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่ามีผู้นำระดับประเทศทั้งของฟิลิปปินส์รวมถึงนานาประเทศผู้สนใจสันติภาพเดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อที่จะมาศึกษามาดูงานแล้วก็จะได้แผ่ขยายเรื่องของสันติภาพไปทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตอนนี้สื่อมวลชนทุกแขนงนั้นจับจ้องมาอยู่ที่งานครั้งนี้นะครับพร้อมที่จะมาร่วมกันทำข่าวสร้างสรรค์แล้วก็ร่วมกันทำลายสถิติโลกเพื่อสันติภาพครั้งนี้ด้วยดังนั้นภาพนี้ก็จะถูกส่งต่อไปทั่วโลกดังนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับทั้งการเป็นอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกเดินทางมาด้วยตัวของท่านเองมายังสถานที่แห่งนี้ก่อนหน้าวันงานจะได้มีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมและอยู่เบื้องหลังความสำเร็จท่านใดที่มาได้เรียนเชิญด้วยตัวท่านเองนะครับท่านใดเดินทางมาไม่สะดวกนะครับก็สามารถที่จะส่งใจเพื่อร่วมกันสร้างสันติภาพโลกแล้วก็ร่วมกันนะครับในการที่จะสนับสนุนกองทุนที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโคมประทีปเมื่อช่วงต้นรายการน้องเอมี่ก็พาไปสัมภาษณ์แล้วนะครับว่าค่าใช้จ่ายในส่วนการทำโคมประทีปนี้นะครับก็จะไปถึงกับพี่น้องฟิลิปปินส์ด้วยที่ตอนนี้ก็เรียกว่าเศรษฐกิจแล้วก็จิตใจกำลังเติบโตไปควบคู่กันกับงานครั้งนี้ครับ
ค่ะ And today we were able to show you the location where the second Light of Peace will be held on April 14, 2014, here in Savannah City in Iloilo. And we were also able to interview the Filipinos about where these bamboo torches came from. And it's amazing to see that these bamboo torches are very special since the money and the donations for these bamboo torches went towards helping those who were affected by the Hurricane Haiyan that took place not too long ago. So for those of you who are interested to come and be a part of this Light of Peace event, come and be a part of it because it's truly a special event that you don't want to miss. And for more information, you could call +66 89 456 2573 or +66 91 012 7542. And hopefully I will see you all here in the Philippines.
ครับคุณผู้ชมที่จะสมัครเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครความดีสากลเพื่อสันติภาพ มาร่วมกันอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพิธีจุดประทีปสันติภาพ 100,000 ดวงครั้งที่ 2 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2557 ที่จะถึงนี้ รวมถึงร่วมสนับสนุนกองทุนในการจัดงาน ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 456 2573 และ 091 012 7542 นะครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยพี่หมอเด่นนะครับ แล้วก็ทีมงานอาสาสมัครความดีสากล เพื่อสันติภาพโลก น้องเอมี่สุทธิกุลกิติอุดม พิธีกรพิเศษที่มาร่วมเดินทาง เรายังคงสัญจรกันอยู่นะครับ ในประเทศฟิลิปปินส์เพื่อส่งต่อความดีสากล ส่งต่อเรื่องของสันติภาพไปถึงทุกท่าน แล้วก็จะยังสันติสุขภายในให้มีพลัง แล้วก็รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อสร้างสันติภาพโลกนี้ให้บังเกิดขึ้นให้ได้ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ